เปิดแอปพลิเคชันหมอพร้อมที่จะครอบคลุมการให้บริการผู้เดินทาง ทั้งที่เป็น คนไทยและคนต่างประเทศนะครับ ว่าเราจะใช้แอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ยเป็นใบเบิกทาง นะครับ ไม่ใช่เฉพาะเป็นแค่วัคซีน certificate ในการเข้าเมืองเท่านั้น แต่เราเราจะสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้เนี่ยในการแสดงสถานะทางสุขภาพของพวกเราว่าเรา ฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ฉีดอะไรเคย มีโรคประจำตัวอะไรยังไงไหมเนี่ยต่อสถานที่ต่างๆ เพื่อจะได้เกิดความสะดวกในการใช้ชีวิตแบบ New Normal นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น COVID Free Setting ชนิดหนึ่ง ทางกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงดิจิทัลก็ได้ช่วยช่วยเหลือกระทรวงสาธารณสุขเป็นอันมาก ในการที่จะป้อนข้อมูลให้ทำการโหลดข้อมูลต่างๆได้ ด้วยระยะเวลาอันรวดเร็ว กระทรวงต่างประเทศเองก็ได้เร่งเจรจานะครับ มิตรประเทศ นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในภาคพื้นยุโรป อี ยู เนี่ยว่าให้มีการยอมรับกัน ก็เท่ากับว่าตอนนี้คนไทยไป ที่ อี ยู อี ยู ก็จะ รับรอง สถานภาพสุขภาพผ่านแอปหมอพร้อมที่เรามีอยู่ ในขณะเดียวกันเราก็รับรองสถานภาพทางสุขภาพของ ผู้เดินทาง จากสหภาพยุโรป เขามีแอปของเขาชื่อ อี ยู Digital Pass เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศที่จะมีผลสำคัญต่อการใช้ชีวิตในช่วงที่ มีการระบาดของโควิด เกิดมาตรการต่างๆในการที่จะควบคุมการเดินทางนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ อยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ ระบบเศรษฐกิจนะครับ ได้ดำเนินต่อไปได้ โดยที่มีผลกระทบให้น้อยที่สุดนะครับ นี่ก็คือที่มาของการแถลงข่าวในวันนี้ครับ